ห่วงแค่น้อบายละเนาะมาง่วงแค่น้อพ่อแม่พี่น้องไดเวลาแเ้รเนาะบายล้วเนาะไปหาแนวแก่ง่งวงกินกันดีกว่าเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยไดเวลาาเราบายก,ากาลัวๆเล้วนี่เนาะป๊ป๊ป สวัสดีค่ะพอแม่พี่น้องที่หล่าป่าท่าจวดเนาะมือหนีเนาะได้แนวกินกังเว้นฮ้องแก่สนแก่เปียวแก่ง่วงเวลาเหตุงานน่ะบายมันก็สิงห่วงแนวนี่แหละเนาะพอแม่พี่น้องผู้ใดก็เป็นเนาะแมนบอลึกหรือเป็นต่ยิ่งหล่าฝ่าผู้เดียว <c oughs> <c oughs> ได้แล้วคะ่ะได้แล้วคะ่ะได้แล้วคะ่ะเบิง้งเบื้องคะ่ะเป็นตาแสบ,บวคะค่ะลาบบักต้องคะ่ะบ้านเท้าเอิรนบักต้องเนาะหรือว่าทั่วไปกระเอิญบักกระท้อนเนาะค่ะพอแม่พี่น้อง เบื้งเนี่ยคะ่ะมาแสบน้ากันเนาะแซเสแๆน,น,นู่นนัวเนาะหมือนนี้เนาะป้าจวดจวดน้ากันมากพอแม่พี่น้องเอาแล้วเนาะเบิด์ตยศวากันเนว้เนาะของมักของโปรดเนาะป้าเฮย้ยอยากร้ายก็ต้องไปปีนเองค่ะปีนโซดๆถอนๆจากต้นเมื่อกี้เลยคะ่ะพอแม่พี่นอ้องอืมเบืองนงาโอ้ยตายอืม วานนี่เลีค่ะแจ่บหอมแก่เช็ดแถวนะพ่อแม่พี่น้องเนาะอืมแจ่บีหลีคืนตาที่ซืมอซืมอเบิกบานเลยค่ะพอแม่พี่น้องาตากระตี้อยู่แล้วเนาะแหงว่วงนี่แน่บม่เห็นตาเลยได้บอกตองมากคื้อ,อจอดดีหลีค่ะ อืมไงๆสดๆจัดตนค่ะข้องปลูกเองค่ะอยากกินก็ต้องปลูกเองเนาะแบบดีค่ะืมมีอรรถรสในการกินมาเค็ดแขวเปรี้ยวกับเปียวตาซวงเลยค่ะเค็ดงละละานใดลาลาบันเนาะ มาเด้ดอผู้ใดห่วงก็มากินน้ำมิลา่าะะดดเด้อค่ะโดนๆเนียพอเนอะาะบักกะท้อนปลูกมาหลายปีแล้วเนื้อเป็นเนื้อค่ะบักกะท้อนปุยฝ้ายเด้อค่ะพอแม่พี่น้องอน,น้นวๆเด้อคะ่ะ แบบอีกเค่ะคันผู้ใดอยากกินกับมาเน้อค่ะพีกัตใส่คอมเมนต์ปากกดไหลกดแค่ยี่หลา่าฝาเนด้อตอนนี้บ่มี่ไทไมาคุมแม่นี่หล่าเลยก็อยากให้กินอย่างเนาะอืเฮ้ยเอาละค่ะพอแม่พี่น้องได้กระท้อนแล้วเนาะมือนตาซ่วงบะซ่วงบะตาชื่นตาบานละค่ะเฮ็ดงานได้แล้วเนาะค่ะอี่หลา่าค่ะฝาขอ อ่าลาไปก่อนเนาะมือนี้เนาะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามอีหล่าฝากในเด้อค่ะโอกาสนาพอกันใหมเนาะมือนี้ก็ขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะบ๊ายบาย